สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆไปอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ แต่วันนี้จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปรอดูนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสืออ่านภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมารอคุณครูบีเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วยังเอ่ย ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดหน้าที่ สิบหก รอคุณครูเลย เราไปเริ่มอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าที่ สิบหกหรือยังเอ่ย ถ้าเปิดแล้วจะเจอเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ตัวภาษาอังกฤษตัวนี้ชื่อว่าตัว M อ่า เด็กๆชี้เลย M พิมพ์ใหญ่ ตัวข้างล่างนี้นะคะ M พิมพ์เล็ก มาดูคำศัพท์เลยค่ะเด็กๆ เห็นคำศัพท์ไหมคะ อ่า ดูเลยนะคะ สะกดตามคุณครูค่ะ M O N K E Y monkey อีกรอบนะคะ M O N K E Y monkey แปลว่าลิงค่ะ ให้เด็กๆเขียนภาษาไทยคำว่าลิงลงไปเลยค่ะ ลอ อี งอ ลิงนะคะ อ่า เขียนภาษาไทยลงไปเลย ลอ อี งอ ลิง นะคะ ต่อไปค่ะ ลงมาข้างล่างนี่เลย นี่นะคะ เด็กๆจะเห็นคำนี้ค่ะ นี่นะคะ คำนี้นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ M O O N moon อีกรอบค่ะ M O O N moon แปลว่าดวงจันทร์ค่ะ ตัว M หายไปให้เด็กๆใส่ตัว M ด้วยนะคะ อ่า เขียนตัว M ลงไป M แปลว่าดวงจันทร์นะคะ คำนี้ ดออัวงอดวง ดอ อัว งอ ดวง จอ อะ นอ ทอ รอ การัน จัน ดวงจันทร์ค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้เลย นี่เลยนะคะ ตัวภาษาอังกฤษตัว M ไม่มีเหมือนกันค่ะ ให้เด็กๆใส่ไปก่อนเลยนะคะ จะได้เห็นชัดนะคะ ใส่ตัว M ลงไป อ่ะแล้วมาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านตามคุณครูก็ได้นะคะ M A N man อีกรอบค่ะ M A N man แปลว่าผู้ชายค่ะ เขียนภาษาไทยลงไปผู้ชาย ผออูผูไม่โทผู้ ชออายอชายนะคะ ผอ อู ผู ไม่โท ผู้นะคะ ชอ อา ยอ ชาย ผู้ชายนะคะ คำอีกคำหนึ่งค่ะ นี่เลยคำนี้เลยค่ะ เด็กๆเขียนตัว M ไปก่อนเลยนะคะ เขียนตัว M ลงไป M อ่า ได้ตัว M แล้ว มาอ่านคำศัพท์ตามคุณครูค่ะ M A P map อีกรอบนะคะ M A P map แปลว่าแผนที่ค่ะ สะกดคำว่าแผนที่ ผอแอนอแผน นะคะ ผอ แอ นอ แผน ทอ อี ที ไม้เอก ที่ แผนที่นะคะ คำศัพท์ แปลเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆมาเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ อ่าสงสัยใช่ไหมคะว่าตัวอะไร มีตัว G ตัว H ตัว I แล้วก็ตัว J ค่ะ จะเขียนทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กเลยนะคะ เด็กๆมาดูการเขียนพิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ การเขียนพิมพ์ใหญ่ของตัว G ค่ะ มาดูเลยนะคะ ตัว G เขียนแบบนี้นะ โค้งกลมๆก่อนนะคะ คล้ายๆวงกลมนะคะ โค้ง G และลากขึ้นไปนิดนึงปึ๊บ หัก แล้วก็ลากลงมา นี่คือตัว G ค่ะ ต่อไปตัว H นะคะ ตัว H นะคะ ลากสองเส้นลงมาคู่ขนานกันนะคะ หนึ่ง สอง และก็ลากขั้นกึ่งกลางค่ะ ตัว H นะคะ ต่อไปตัว I ค่ะ ตัว I ลากหนึ่งเส้นตรงค่ะ ลากลงมา และก็ปิดข้างบนและก็ด้านล่างนะคะ หนึ่ง สอง อ่า ปิดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปตัว J ค่ะ ลากลงมา โค้ง อ่า และขีดปิดด้านบน นี่คือตัว J นะคะ ต่อไปเป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัว G พิมพ์เล็กก่อนเลยค่ะ ตัว G พิมพ์เล็กนะคะ วงกลม ลากขึ้น และก็ลากลงมาโค้ง นี่คือตัว G นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า เห็นหรือยัง อ่า ต่อไปตัว H นะคะ ตัว H นะ ลากจากด้านบนลงมา ปึ๊บ ขึ้นย้อนและโค้ง นี่ นี่คือตัว H นะคะ ต่อไปตัว I ค่ะ ลากเส้นตรงลงมา I พิมพ์เล็กนะคะ และจุดด้านบน นี่คือตัว I พิมพ์เล็กค่ะ ต่อไปตัว J พิมพ์เล็กนะคะ ลากลงมา โค้ง และไปจุดด้านบนคล้ายๆตัว I นี่คือตัว J พิมพ์เล็กค่ะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ G พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์ใหญ่ J พิมพ์ใหญ่ G พิมพ์เล็ก H พิมพ์เล็ก I พิมพ์เล็ก J พิมพ์เล็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูบีจะให้เด็กๆไปลองฝึกเขียนกันดูนะคะ เพื่อความชำนาญยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีมีมาฝากเด็กๆเท่านี้ค่ะ คุณครูบีขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ